สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในเดือนเมษายน 2567 เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในนักษัตรปีฉลูนะครับ หรือว่าคนเกิดปีวัวนะครับ ว่าในเดือนเมษายน 2567 นี้ คนเกิดปีฉลูจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาแล้วครับ เริ่มต้นทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในนักษัตรปีฉลูนะครับ หรือว่าคนเกิดปีวัวนะครับ ในเดือนเมษายนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงครับ และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วยไพ่หนึ่งคทาจะพูดถึงการได้เริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ โอกาสดีๆ ความสำเร็จที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับคนเกิดปีฉลูในเรื่องงาน โดยเฉพาะใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมา มุ่งมั่นตั้งใจทำงานทำสิ่งใดไว้ในเดือนเมษายนนี้ สิ่งนั้นจะสำเร็จได้ จะได้รับรางวัลจากความสำเร็จที่รอคอยนะครับ มีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการได้รับข่าวดีในเรื่องงานนะครับ การได้เริ่มต้นของอะไรใหม่ๆ สิ่งที่หวังไว้ สิ่งที่ตั้งใจไว้จะเป็นจริงได้ คนเกิดปีฉลูทั้งหลาย ไพ่9ถ้วยจะเป็นไพ่ที่พูดถึงการทำงานในเดือนเมษายนนี้เป็นไปในทิศทางที่ดี คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ หุ้นส่วนช่วยงานได้มาก เบาแรงได้เยอะนะครับ เรียกได้ว่านะครับในเดือนเมษายนนี้การทำธุรกิจ การเจรจาการตกลงต่อรองเป็นไปในทิศทางที่ดี ถ้าเป็นคนค้าขายต้องบอกว่าในเดือนนี้เหนื่อยน้อยทำน้อยได้มากนะครับ เป็นเดือนที่การค้าการขายจะดี มีออเดอร์เยอะนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่ดี นะครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทเป็นลูกจ้างต้องบอกว่าเป็นเดือนที่จะมีโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานในสายอาชีพที่ทำใครสมัครงานก็มีเกณฑ์จะได้งานหรือมีคนฝากงานให้หรืออาจจะไปได้เจอกับงานที่ถูกใจนะครับใครที่หางานอยู่ก็มีเกณฑ์จะได้งานคนเกิดปีฉลูทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีฉลูในเดือนเมษายน 2567 นี้ ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีฉลูนะครับและเรียกได้ว่าคนเกิดปีฉลูนะครับหากใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับตกงานอยู่หรือสมัครงานแล้วไม่ได้งานหรือมีอุปสรรคมีปัญหาในเรื่องงานเดือนเมษายนนี้จะเป็นเดือนที่สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นใครที่เจอปัญหาในเรื่องงานก็ต้องบอกว่าเดือนเมษายนนี้จะเป็นเดือนที่สถานการณ์ต่างๆนั้นดูจะผ่อนคลายดูจะคลี่คลายได้นะครับหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้นทำให้พลิกผันไปในทิศทางที่ดีได้นั่นเองคนเกิดปีฉลูทั้งหลายครับส่วนใครที่รองานอยู่ตกงานอยู่สมัครงานอยู่นะครับต้องบอกว่าในเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนแห่งโอกาสนะครับหากคุณมุ่งมั่นตั้งใจสมัครงานคุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานคนเกิดปีฉลูทั้งหลายครับในเดือนเมษายนนี้ต้องบอกว่าดวงการงานของคนเกิดปีฉลูนั้นดีมากๆนะครับรวมถึงการได้พบปะผู้คนกลุ่มใหม่ๆจะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้กับคนเกิดปีฉลูด้วยนะครับโดยเฉพาะใครที่ไปประชุมงานไปติดต่องานหรือว่าหากเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็ต้องบอกว่าการไปพบปะผู้คนติดต่อผู้คนจะนำพาโอกาสดีๆนะครับในเรื่องงานหรือว่าดวงดีนะครับเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับสิ่งที่ทำมาให้กับคุณนั่นเองในเดือนเมษายนนี้คนเกิดปีฉลูนะครับคนที่ทำอาชีพนะครับเกี่ยวข้องกับงานบริการงานค้าขายนะครับหรือว่าเจ้าของร้านอาหารร้านคาเฟ่ร้านเหล้าโรงแรมนะครับต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดีของคนกลุ่มนี้นะครับดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับ เอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีฉลูในเดือนเมษายน 2567 นี้ผ่านพ้นไปนะครับเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างว่าดวงการเงินของคนเกิดปีฉลูนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในนักษัตรปีฉลูนะครับหรือว่าคนเกิดปีวัวนะครับเดือนเมษายนนี้ต้องบอกว่าเมื่อเราเปิดไพ่ขึ้นมานะครับเป็นเดือนแห่งความโชคดีครับของคนเกิดปีฉลูนะครับไพ่ The World ครับไพ่ใบนี้จะเป็นตัวแทนแห่งความโชคดีหรือว่าการที่เรียกได้ว่ามีโอกาสดีๆในเรื่องเงินของคนเกิดปีฉลูเข้ามานะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่การเงินไหลเข้าการมีรายได้ดีการมีรายได้มากกว่า1ทางบางคนได้มีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่มีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนโตในเดือนเมษายนนี้ด้วยครับเรียกได้ว่าการเงินดีการเงินคล่องตัวมีเงินใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือไพ่9เหรียญจะพูดถึงการลงทุนการทำสิ่งใดหรือว่าการที่นะครับทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองคนเกิดปีฉลูผ่านฉลุยนะครับต้องบอกว่าการเงินดีเป็นช่วงเวลาที่ลงทุนอะไรไปมักจะได้ผลกำไรได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจโดยเฉพาะการลงทุนที่นะครับหากคนเกิดปีฉลูมีความรู้มีความเข้าใจในสิ่งนั้นจะนำพาผลกำไรผลตอบแทนที่ดีกลับมาให้นั่นเองคนเกิดปีฉลูทั้งหลายในดวงชะตาการเงินคนเกิดปีฉลูในเดือนเมษายนนี้หากใครที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ตั้งใจจะมีบ้านตั้งใจจะมีรถต้องบอกว่าไพ่10ถ้วยจะพูดถึงความหวังความตั้งใจนั้นจะเป็นจริงได้จะสำเร็จได้ใครตั้งใจจะกู้ซื้อบ้านหรือหากมีบ้านแล้วนะครับผ่อนบ้านอยู่ตั้งใจจะปิดหนี้ปิดสินต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะทำได้สำเร็จมีเกณฑ์จะปิดหนี้ได้คนเกิดปีฉลูทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินคนเกิดปีฉลูหากในช่วงเวลาที่ผ่านมาคนเกิดปีฉลูท่านใดนะครับมีปัญหาในเรื่องเงินอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีในเรื่องของหนี้สินหรือว่ามีในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายที่หนักหนาหนักอึ้งต้องบอกว่าในเดือนเมษายนนี้จะเป็นเดือนที่สถานการณ์ต่างๆนั้นดูจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับคนเกิดปีฉลูทั้งหลายครับส่วนในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าเมื่อมีไพ่ The World ไพ่9เหรียญและไพ่10ถ้วยตั้งอยู่พร้อมๆกันแบบนี้คนเกิดปีฉลูเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนแห่งความโชคดีของคุณครับหรือเรียกได้ว่าอาจจะเป็นเดือนที่ดีที่สุดถ้าจะพูดถึงเรื่องของโชคลาภก็ว่าได้นะครับคนเกิดปีฉลูทั้งหลายเมื่อมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นตัวแทนแห่งความโชคดีและเป็น1ใน4ใบจากทั้งหมด78ใบ นะครับที่จะพูดถึงในเรื่องของการมีโชคลาภก้อนใหญ่มีแจ็คพอตใหญ่มีรางวัลแห่งชีวิตเข้ามาหากเสี่ยงโชคมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนเกิดปีฉลูพึงระลึกไว้เสมอว่าโชคลาภเนี่ยเป็นไปตามดวงชะตาเราส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นไปตามบุญกุศลที่เรานั้นได้ทำได้สะสมมาปัจจุบันก็ดีอดีตชาติก็ดีคนเกิดปีฉลูทั้งหลายแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแตกต่างกันไปตามรายละเอียดดวงชะตาแต่ละท่านด้วยเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญหรือทำบุญอาจจะช่วงเวลาที่ผ่านมาทำบุญแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตัวเองไม่ค่อยมีโชคลาภเลยลองเปลี่ยนวิธีการทำบุญคนเกิดปีฉลูทั้งหลายนะครับลองไปทำบุญนะครับในเดือนเมษายนนี้ลองไปทำบุญนะครับกับบ้านพักคนชราหรือว่าบ้านเด็กอ่อนบ้านเด็กกำพร้านะครับก็จะนำพาความโชคดีมาสู่คุณได้คนเกิดปีฉลูทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีฉลูผ่านพ้นไปนะครับใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายด้วยนะครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญครับคนเกิดปีฉลูทั้งหลายครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าในเดือนเมษายน 2567 นี้ดวงความรักของคนเกิดปีฉลูนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในนักษัตรปีฉลูนะครับหรือว่าคนเกิดปีวัวครับเดือนเมษายน 2567 นี้เปิดไพ่ขึ้นมานะครับต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ดูจะสดใสนะครับมีไพ่แห่งการฟื้นคืนนะครับ ไพ่ Judgment ใบนี้จะพูดถึงการฟื้นคืนในเรื่องของความสัมพันธ์ใครที่ความรักจืดจางความรักเคยมีปัญหาในเดือนที่ผ่านมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาเดือนเมษายนนี้ความรักความสัมพันธ์จะฟื้นคืนจะฟื้นตัวใครที่ทะเลาะกับคนรักมีปัญหากับคนรักก็จะเป็นเดือนที่ได้ปรับความเข้าใจกันได้ เคลียร์ใจกันได้คืนดีกันได้หรือไม่อย่างนั้นก็สะสางปัญหาสะสางเรื่องราวที่ค้างคาแล้วแยกย้ายกันไปมีอิสระมีความสุขได้ในเดือนเมษายนนี้เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่ได้ปลดปล่อยพันธนาการทางจิตใจ ของคนเกิดปีฉลูนั่นเองครับในเดือนเมษายนนี้ต้องบอกว่าใครที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ความรักความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีครับไพ่6ถ้วยจะพูดถึงความอบอุ่นใจความสบายใจการพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้แบบเรื่อยๆสบายๆนะครับส่วนใครที่เป็นคู่รักกันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนที่มีความสุขมีความสบายใจครับความรักนะครับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีส่วนคนโสดต้องบอกว่าเป็นเดือนที่เนื้อหอมครับคนโสดมีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบมีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาชอบนะครับหรือว่าได้เจอคนถูกใจนะครับบางคนจะได้เจอคนที่รู้สึกว่าพูดคุยถูกคอคุ้นเคยนะครับบางคนจะเป็นลักษณะที่ได้พบเจอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในอดีตใครที่นะครับ ยังโสดอยู่ต้องบอกว่าในเดือนเมษายนนี้มีเกณฑ์ที่คนรักเก่าจะกลับมา หรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นลักษณะของการได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคนใหม่ๆนะครับแต่จะเป็นคนใหม่ๆที่เรารู้สึกว่าพูดคุยแล้วเอ๊ะถูกคอถูกใจนะครับหรือว่าเรียกได้ว่าเป็นคนที่ทำบุญทำกรรมร่วมกันกับเรามานั่นเองคนเกิดปีฉลูทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีฉลูในเดือนเมษายน 2567 นี้ผ่านพ้นไปนะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรคนเกิดปีฉลูทั้งหลายนะครับให้ได้พบได้เจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับและสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้และก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับคนเกิดปีฉลูหรือว่าคนที่เกิดในนักษัตรปีวัวทั้งหลายครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดปีฉลูทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ